เรือไททานิก
กำลังจะไปช้าๆ คุณ
เปิดไฟอยู่ด้วยทุกคน ดูดีๆ นะทุกคน
ตอนนี้ไฟดับแล้ว
ตอนนี้เรือไททานิกดับแล้วเหรอ
ใช่ มันกระพริบไปเมื่อก่อนแล้ว ต่อไปแบบจมบ้างคุณ
ดูสิทุกคน จมแล้วนี่ ตอนนี้ผมอยู่ในน้ำนะ ดูสิ
ทำไมในน้ำมีแสงไฟอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย